สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำข้าวผัดกุ้งเม็ดร่วนนะคะ ค่ะสูตรนี้ทำง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเด็กๆที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ค่ะข้าวผัดกุ้งอันนี้นะคะทำง่ายด้วยนะคะ ค่ะรับรองนะคะ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ จากการซอยต้นหอมก่อนนะคะ ค่ะข้าวผัดกุ้งของเรานะคะ ที่เราทำเครื่องปรุงจะไม่เยอะนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับในการทำข้าวผัดไม่แฉะเม็ดร่วนนะคะ ต้นหอมนะคะ เราก็จะซอยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็นำมาหั่นเป็น เต๋าเล็กๆนะคะ ค่ะเราจะใช้ปริมาณแค่นี้พอนะคะ ค่ะเราได้แล้วนะคะ ต้นหอมซอยกับแครอท หั่นเต๋าเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นข้าวสวยนะคะ ที่เราหุงเอาไว้เป็นข้าวที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ค่ะปริมาณก็ประมาณสามร้อยกรัมนะคะ ก็ได้ประมาณสองที่นะคะ ค่ะเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย ค่ะแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ค่ะก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะค่ะแค่นี้เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะค่ะแล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยนะคะ อันนี้ก็เป็นกุ้งขาวนะคะ ที่เราแกะเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าหลังล้างทำความสะอาด ดึงเส้นดำออกแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการทำข้าวผัดกุ้งเลยนะคะ ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดกุ้งก่อนนะคะ ค่ะเมื่อกุ้งสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ ค่ะตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ค่ะเราใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เรานำข้าวนะคะ ลงไปผัดได้เลย ค่ะเป็นการทำข้าวผัดแบบง่ายๆนะคะ เม็ดข้าวร่วนนะคะ แล้วก็สาไม่แฉะด้วยนะคะ เป็นการปรุงให้เสร็จในขั้นตอนเดียวเลย เราไม่ต้องทำหลายขั้นตอนนะคะ ค่ะตามด้วยกุ้งนะคะ ที่เราผัดเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ค่ะแต่งด้วยต้นหอมมะนาวและหอมซอยนะคะ เราก็จะได้ข้าวผัดกุ้งนะคะ เม็ดร่วนนะคะไม่แฉะนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าเด็กๆนะคะที่ไม่ชอบทานผักนะคะค่ะข้าวผัดกุ้งสูตรนี้นะคะก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ